ค่ะวันนี้เราจะมาทำทับทิมแป้งกันนะคะ ทับทิมแป้งเป็นทับทิมโบราณนะคะ ไม่ใช่ทับทิมกรอบนะคะ ส่วนใหญ่เราจะรู้จักแต่ทับทิมกรอบ ใส่แห้วใส่มันแก้ว แต่นี้ไม่ใช่เป็นแป้งล้วนๆนะคะ เป็นทับทิมโบราณ วิธีการเตรียมอันดับแรกเราจะมาเตรียมพิมพ์ที่จะใส่ก่อนนะคะ กระดาษฟางหรือกระดาษซับน้ำมันที่ซับของทอดนะคะ หรือถ้าหาไม่ได้หรือไม่สะดวกที่จะใช้แบบนี้ไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะคะ ใช้กระดาษทิชชู่ที่แบบใช้ในครัวนะคะ แผ่นหนาๆนะคะ ใช้รองไปที่ก้นถาด หรือใช้ภาชนะอื่นๆก็ได้ ใช้เป็นหม้อเป็นกะละมังอะไรได้ ถ้าเราไม่ใช้ถาดนะคะ แล้วก็รองด้วยผ้าขาวบาง เพื่อจะได้แกะตัวแป้งออกมาง่ายๆนะคะ รองด้วยผ้าขาวบาง เอาไว้เพื่อซับน้ำนะคะ กระดาษตรงนี้ค่ะ เรียบร้อย เราก็มาเตรียมส่วนผสมของแป้งกันเลยค่ะ สองร้อยกรัมนะคะ ใช้ตราอะไรก็ได้แล้วแต่เรา แป้งเท้าเยม่อม ห้าสิบกรัมค่ะ น้ำ สามร้อยห้าสิบกรัม เราจะค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการนวดแป้งไปในตัวค่ะหยอดน้ำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆใส่น้ำ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทิ้งให้ตกตะกอนประมาณสักสองชั่วโมงนะคะ ถ้าให้แป้งมันดูดน้ำให้เต็มที่ เนื้อขนมจะได้นุ่มหนึบหนับนะคะ แป้งละลายดีแล้ว เราแกว่งด้วยสารส้มนะคะ เพื่อให้แป้งจับตัวกันเป็นก้อน และมีความหนึบ ค่ะ สารส้มนะคะ แกว่งสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ บางคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ ไม่มีสารส้ม ไม่ใช้ได้ไหม ไม่ใช้ก็ได้ค่ะ แกว่งแกว่งไปเรื่อยๆนะคะ เราคนประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แล้วแต่ใครเมื่อยก็เอาแค่นาที นะคะ เรียบร้อย เราก็จะทิ้งแป้ง ให้ตกตะกอนประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ ทำไมแช่นานจัง ทำไมเอาไว้นานจัง คือ สอง ชั่วโมงเนี่ย เพื่อให้แป้งมันดูดซับน้ำให้เต็มที่ขนมเราจะได้มีความนุ่มนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะรินน้ำใสๆ ออกมานะคะ เรารินน้ำนี้ทิ้งนะคะ เราก็จะเอาแป้ง ใส่ลงมาในถาด หลังจากเราเทใส่ถาดใส่พิมพ์หรือใส่ถ้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าใครจะต้องการรูปทรงแบบไหนนะคะ เราก็จะรอให้ กระดาษที่อยู่ข้างล่างนะคะ เห็นไหมคะ กระดาษซับมันที่เรา รองข้างล่าง ให้มันดูดความชื้น เราก็จะทาสีแดง ก็จะใส่สีแดงลงไปในน้ำเล็กน้อยนะคะ เราก็จะทาลงไปในนี้เลย การแดงมากแดงน้อยแล้วแต่เรานะคะ แล้วก็ดูดซับความชื้นด้วยการโรยแป้ง ใช้แป้งมันนะคะ โรยลงไป ทิ้งไว้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ให้น้ำมันไหลออกนะคะ แล้วกระดาษเนี่ยดูดซับน้ำออกไปนะคะ จะได้แห้งๆ แป้งที่เราหมักแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็ได้ที่แล้ว เราก็ยกออกมาตักนะคะ กันเลอะเทอะนะคะ เราก็ใช้กระดาษ ที่เราไว้รองนี่แหละ รองไว้ข้างล่างนะคะ ก็จะมาหั่นนะคะ ใช้แป้งนวลลงไปช่วยด้วยนะคะ แป้งจะได้ไม่ติดกัน หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เม็ดเล็กๆนะคะ ฝั่งนี้เราก็ใส่แป้งนวลลงไปด้วย แป้งนวลคือแป้งมันนะคะ แป้งจะได้ไม่ติดกัน เวลาเราหั่นจะได้ไม่ติดกันนะคะ เบาๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหลังจากหั่นเสร็จนะคะ เราก็ใส่ต้มให้สุกนะคะ มันก็จะลอยขึ้นมา ค่ะ พอมันสุกแล้วนะคะ ลอยจนไม่เป็นไตนะคะ ก็ตักขึ้นใส่น้ำเย็น หรือเรียกว่าน็อกน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นจัดหรือใส่น้ำแข็งเล็กน้อย